สวัสดีค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐนี่ร้อนแรงต่อเนื่องจริง ๆ นะคะ ดัชนี S&P 500 ทุบสถิติใหม่กันรัว ๆ เลย 10 ครั้งใน 19 วันทำการล่าสุด วันนี้เราจะมาคุยแค่แก่เกากันหน่อยค่ะ ทั้งรายงานผลประกอบการ ข่าวบทวิเคราะห์ ว่าเอ๊ะอะไรขับเคลื่อนอยู่แล้วมีสัญญาณเตือนอะไรซ่อนอยู่บ้างหรือเปล่า
ครับ เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามากจริง ๆ ครับ หลักๆ เลยเนี่ยผมว่าคือความเชื่อมั่นเรื่อง AI นะครับที่มันกลับมาเต็มเปี่ยมอีกรอบ แล้วรอบนี้มันไม่ใช่แค่ความคาดหวังลอยๆ แต่ว่ามีผลประกอบการจริง ๆ มายืนยันด้วย โดยเฉพาะ Alphabet หรือ Google นั่นแหละครับ ที่ออกมาดีเกินคาดไปมาก มันสะท้อนว่าความต้องการ AI กับ Cloud เนี่ยยังพุ่งสูงจริง ๆ ครับ
ค่ะ น่าสนใจตรงที่บอกว่า AI เป็นตัวขับเคลื่อนหลัก ผลประกอบการ Google ก็เรื่องหนึ่งนะคะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะที่บ่งชี้ว่ามันแบบมันลงลึกกว่าแค่กระแสแล้วจริง
มีครับ มีดีลใหญ่เลยของ Google Cloud ที่ไปปิดดีลกับ ServiceNow นะครับ มูลค่าเป็นพันล้านดอลลาร์เลยนะ
โห พันล้าน ใช่ครับ อันเนี้ยมันไม่ใช่แค่การทดลองใช้แล้ว แต่มันคือการเอา AI ฝังเข้าไปในระบบงานหลักขององค์กรจริง ๆ ผลที่ตามมาก็คือความต้องการชิป AI มันก็พุ่งตามไปด้วย ส่งผลให้ Nvidia เนี่ย ราคาหุ้นทำจุดสูงสุดใหม่ไปอีก เป็นเหมือนโดมิโนเลยครับ
อือหือ แต่ดูเหมือนว่าไม่ใช่ทุกบริษัทเทคโนโลยีนะคะ ที่จะได้รับอานิสงส์เต็มๆ อย่าง Intel เนี่ย แม้จะคาดการณ์ว่ายอดขาย PC จะฟื้นตัวดี แต่ก็ยังดูเหมือนมีคำถามเรื่องผลิตภัณฑ์ AI อยู่นะคะ ส่วน Tesla นี่ก็เจอแรงกดดันหนักเลย
ใช่ครับ ถูกต้องเลย แสดงว่าตลาดก็ยังแยกแยะอยู่ ไม่ได้เหมาเข่งว่าทุกบริษัทเทคจะโตไปกับ AI เหมือนกันหมด Intel เองเขาก็ยอมรับนะคะว่าต้องหาจุดยืนในสมรภูมิ AI นี้ให้เจอ คือผลิตภัณฑ์อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ ส่วน Tesla ก็มีปัจจัยเฉพาะตัวของเขา เรื่องการแข่งขัน เรื่องมุมมองผู้บริหารอะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวด้วยครับ
ค่ะ พอตลาดมันขึ้นแรงๆ แบบนี้ก็มักจะมีสองเสียงนะคะ ทั้งฝั่งที่เชื่อว่าจะไปต่อได้อีกกับฝั่งที่เริ่มกลัวความสูงแล้ว ตอนนี้มุมมองของฝั่งกระทิงกับฝั่งหมี เขาว่าไงกันบ้างคะ
ครับ ฝั่งกระทิงอย่าง JP Morgan เนี่ยเขายังมองบวกอยู่นะครับ แล้วก็มีสัญญาณสนับสนุนจาก Piper Sandler ที่ชี้ว่าตลาดกำลังขยายวงกว้าง หรือที่เรียกว่า broadening out คือมันไม่ใช่แค่หุ้นเทคยักษ์ใหญ่ไม่กี่ตัวที่แบกตลาด แต่หุ้นขนาดกลางขนาดเล็ก เริ่มวิ่งตามกันมาแล้ว อันนี้ก็มีตัวยืนยันคือดัชนี NYSE Advanced Decline Line ที่วัดว่าหุ้นส่วนใหญ่ในตลาดกำลังขึ้นหรือลงก็ทำสถิติใหม่เหมือนกันครับ
อ๋อ ฟังดูเป็นสัญญาณบวกนะครับ ที่ว่าการขึ้นมันกระจายตัวมากขึ้น แล้วฝั่งที่เขากังวลล่ะครับ ฝั่งหมีเขามองเห็นอะไรที่น่ากลัวบ้างคะ
หลักๆ เลยคือความกังวลเรื่องราคาครับ ว่าอาจจะเริ่มตึงตัวหรือเริ่มมีภาวะฟองสบู่บ้างแล้ว ที่เรียกว่า frothiness นะครับ แล้วก็มีประเด็นที่ Deutsche Bank เขาออกมาเตือนคือเรื่องหนี้ margin Margin Debt
หนี้มาจิน
ค่ะ คือเงินกู้ยืมมาซื้อหุ้นนะครับ พอตัวเลขนี้มันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันก็เหมือนเชื้อเพลิง คือถ้าตลาดเร่งขึ้นมันก็ดีไป แต่ถ้ามันเกิดกลับทิศขึ้นมาไอการบังคับขายเพื่อคืนหนี้หรือ force sell เนี่ยอาจจะทำให้ตลาดลงแรงและเร็วได้มากเลยค่ะ
โห ฟังแล้วก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ความเชื่อมั่นตอนนี้มันเปราะบางแค่ไหน แล้วยังมีประเด็นอื่นอีกไหมคะที่นักลงทุนอาจจะมองข้ามไป
มีครับ มีเรื่องความเสี่ยงกำแพงภาษี Tariffs อันนี้สถาบันการเงินใหญ่ ๆ อย่าง BNP Paribas หรือ Goldman Sachs เขาเริ่มออกมาเตือนแล้วนะครับ ว่านักลงทุนอาจจะชะล่าใจเกินไปหรือเปล่า เขาเริ่มแนะนำให้ป้องกันความเสี่ยงหรือ hedges กันบ้างแล้วด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ งั้นเรามาดูปัจจัยภายนอกอื่น ๆ ที่ส่งผลต่อตลาดกันบ้างดีกว่าค่ะ ทั้งเรื่องการเมือง นโยบายการเงิน การค้า มันเข้ามาผสมโรงยังไงบ้างคะตอนนี้
เรื่อง Fed หรือธนาคารกลางสหรัฐนี่น่าจับตามากครับ มีแรงกดดันทางการเมืองค่อนข้างชัดเจนเลย อย่างล่าสุดก็มีข่าวทรัมป์ไปพบประธาน Fed Jerome Powell ถึงไซต์งานก่อสร้างเลยนะ
จริงเหรอคะ
หนึ่ง แต่ข้อมูลเศรษฐกิจก็อีกเรื่อง แล้วแบบเนี้ย Fed จะเอนเอียงไปทางไหนมากกว่ากันคะ
ดูเหมือนว่า Fed จะให้น้ำหนักกับข้อมูลเศรษฐกิจมากกว่านะคะ ตัวเลขว่างงานล่าสุดนี่ลดลงต่อเนื่อง 6 สัปดาห์แล้ว ตลาดแรงงานยังแกร่งมากๆ Fed ก็เลยยังไม่มีเหตุผลเร่งด่วนอะไรที่จะต้องรีบลดดอกเบี้ย ซึ่งพอเป็นแบบนั้นมันก็ส่งผลให้bond yield 10 ปี ดีดกลับขึ้นไปแถว 4.41%ก็เป็นปัจจัยที่คอยคานตลาดหุ้นอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเรื่องกำแพงภาษีล่ะคะ ที่บอกว่านักลงทุนอาจจะชะล่าใจ สถานการณ์จริง ๆ ตอนนี้เป็นยังไง มีความเสี่ยงแค่ไหนคะ
คือถึงแม้จะมีข่าวดีเรื่องข้อตกลงกับบางประเทศอย่างฟิลิปปินส์ญี่ปุ่น หรือความคืบหน้ากับอินโดนีเซียนะคะ แต่ว่ามันมีเส้นตายสำคัญรออยู่คือ 1 สิงหาคมนี้ โดยเฉพาะกับอินเดียที่อาจจะเจอภาษีถึง 26%การเจรจามันยังตึงเครียดอยู่เลยครับสหรัฐก็อยากให้อินเดียเปิดตลาดเกษตรกับนม อินเดียก็อยากให้ยกเว้นภาษียากับชิ้นส่วนรถยนต์ มันยังไม่ลงตัว แถมทรัมป์ก็ยังส่งสัญญาณว่าจะไม่ลดภาษีตอบโต้ที่ต่ำกว่า 15%อีก มันก็เลยเพิ่มความไม่แน่นอนเข้าไปอีก
แล้วมันกระทบจริง ๆ แล้วยังคะ
มีหลักฐานแล้วครับว่าผู้ผลิต PC บางรายเนี่ยเริ่มเร่งสต็อกชิ้นส่วนกันแล้ว เพราะกลัวว่าภาษีจะมีผลบังคับใช้ แสดงว่าภาคธุรกิจเขาไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องนี้เลย
อืม เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ ทั้งพลังขับเคลื่อนจาก AI ความเห็นที่ต่างกันของนักวิเคราะห์ แล้วก็ปัจจัยภายนอกที่ซับซ้อนเข้ามาอีก ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ กับหุ้นรายตัวที่สะท้อนภาพเหล่านี้ มีตัวไหนน่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ ถ้าดูจากผลประกอบการล่าสุดเลย Alphabet ก็คือตัวแทนชัดเจนของฝั่ง AI ที่ยังแข็งแกร่งนะคะ ส่วนฝั่งที่เจอความท้าทาย ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่อ่อนไหวกับเศรษฐกิจหรือราคา อย่างสายการบินอเมริกันหรือ Southwest ที่ต้องลดราคาตั๋วหนักมาก หรือ IBM ที่ยอดขายซอฟต์แวร์ไม่เป็นไปตามคาด ส่วน Intel ก็เป็นกรณีที่น่าสนใจ คือมีทั้งข่าวดีเรื่องคาดการณ์ยอดขาย PC การลดต้นทุน แต่ก็ยังมีความท้าทายระยะยาวเรื่อง AI รออยู่ค่ะ
ค่ะ ภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐตอนนี้ก็เหมือนขับเคลื่อนด้วยความเร็วสูงจากพลัง AI นะคะ แต่ก็มีสัญญาณเตือนกระพริบอยู่ตลอดทางเลย ทั้งเรื่องราคาแพงหนี้สิน นโยบายการเงินแล้วก็การเมือง
ถูกต้องเลยค่ะ คือความเชื่อมั่นในศักยภาพของ AI เนี่ยมันมีอยู่จริง แล้วก็ส่งผลต่อตลาดชัดเจนมาก ๆ แต่ความเสี่ยงต่างๆ ที่เราคุยกันมามันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมองข้ามได้เลย การทำความเข้าใจทั้งแรงส่ง แล้วก็แรงต้านหรือความเสี่ยงต่างๆ ในสำคัญมากครับ ในการประเมินสถานการณ์ตอนนี้ น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะว่าการเติบโตที่เราเห็นกันอยู่ ที่ขับเคลื่อนด้วย AI เป็นหลักเนี่ย มันเป็นแค่การสะท้อนศักยภาพในอนาคตที่ตลาดคาดหวัง หรือว่ามันได้กลายเป็นผลกำไรที่เป็นรูปธรรม แล้วก็กระจายตัวไปทั่วทั้งเศรษฐกิจแล้วจริง ๆ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะถ้าหากว่าศักยภาพที่ว่านั้นมันต้องใช้เวลานานกว่าที่คาดในการที่จะแปลเปลี่ยนเป็นความจริงที่จับต้องได้ในวงกว้างขึ้นมาจริง ๆ